จักรวาลอันไกลโพ้น ไม่มีที่สิ้นสุด อันประกอบไปด้วย แกเล็กซี่มากมายหลายล้านแกเล็กซี่ ในแต่ละแกเล็กซี่ก็ประกอบไปด้วยหมู่ดาวหลายล้านดวง มนุษย์ใฝ่ฝันที่อยากจะออกไปสำรวจอวกาศ ไปสำรวจดวงดาวต่างๆ ที่จะค้นหาสิ่งมีชีวิต หาแหล่งสำรวจน้ำ อากาศ อาหาร ที่จะทำให้มนุษย์สามารถอยู่ได้ ซึ่งเราก็จะได้อพยพไปอยู่ในดาวดวงใหม่ เพื่อที่จะแพร่พันธุ์มนุษย์ต่อไป แต่มนุษย์ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ หรือไปได้ความเร็วสูง มนุษย์ไม่สามารถที่จะเดินทางได้รวดเร็ว หรือมียานพาหนะใดๆ ในปัจจุบันที่สามารถจะเดินทางระหว่างดวงดาวได้อย่างรวดเร็ว มีคนพูดกันมากมายนะครับว่าคงจะต้องรอเครื่อง transportation ที่จะย้ายมนุษย์จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือจะต้องผ่านรูหนอนไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งของอวกาศเป็นแน่แท้ คุณรู้หรือไม่ครับว่า ดาวที่ใกล้เคียงกับโลก มีระยะห่างจากโลกถึง 1 ปีแสงนะครับเป็นอย่างน้อย 1 ปีแสง จะต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 40,000 ปี หรือระยะทาง 9 ล้านล้านกิโลเมตร ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะสามารถเดินทาง หรือในอนาคตอันใกล้นี้เป็นไปไม่ได้ เพราะวิทยาการต่างๆ ยังไม่สามารถที่จะทำให้มนุษย์สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วเป็นไปไม่ได้ แต่มนุษย์ก็ยังมีความฝันที่จะออกไปสร้างอาณานิคมอยู่นอกโลก มีดวงดาวหรือมีอาณานุคมที่มนุษย์จะสามารถอยู่ได้ อย่างปลอดภัยและแพร่พันธุ์บุตรหลานของเราไปยังดาวอื่นๆ ที่จะทำให้มนุษย์สามารถอยู่ต่อไปได้ รู้หรือไม่ครับว่า ในอนาคตเมื่อดวงอาทิตย์ดับ สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะดับสูญไปพร้อมกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะแปลงเปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์แดง ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็จะดึงดูด หรือกลืนกินดาวอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาล โดยดวงอาทิตย์จะรวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อถึงเวลานั้นทุกชีวิตบนโลกก็ต้องดับสูญไปพร้อมกับดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นการออกไปสร้างอาณานิคมจึงเป็นความหวังเดียวของเราที่จะไปยังดาวอื่นๆ ไปสร้างบ้านสร้างอาณานิคม เพื่อเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จะได้ดำรงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน ก่อนที่มันจะสายเกินไป